สิ่วบ้อง หรือเราเรียกว่าสิ่วน่อง มันเหมือนน่องคนนะ สิ่วนั้นจะมีความหนาของเหล็ก เยอะ
หนา
เขาไว้สำหรับเจาะเดือย
อืม
เจาะเดือย คำว่าเจาะเดือยหมายความว่าต้องทะลุต้องมีความยาวเกินกว่า1 เซน อันนั้นเราอาจจะใช้สิ่วเจาะ สิ่วน่องมาเจาะ แต่ถ้าสิ่วเจาะลักษณะทำปากไม้ เข้าปากไม้อย่างที่เราจะฝึกเนี่ยเราใช้แค่สิ่วปากบางพอ นะครับนะเพราะชื่อมันชื่อสิ่วปากบาง ส่วนสิ่วเจาะเดือยเดี๋ยวอาจารย์อย่าเอามาให้ดูตอนบ่ายนะมี ถามว่ามันใช้คนละลักษณะ แต่ละไอ้สิ่วเจาะเดือยนั่นหมายความว่าคุณจะต้องเจาะชิ้นงานทะลุ ไม้หนาๆอย่างไม้อย่างเงี้ยมีความหนาแค่6 หุนนี่ไม่ต้องใช้สิ่วเจาะเดือย สิ่วปากบางก็เจาะได้นะครับ ข้อเสีย ของสิ่วปากบางก็คือ มันจะมีจุดอ่อนเวลาเราดัด
อืม
งัด นะถ้าเหล็กมันอ่อนเนี่ยมันจะงอ แต่ถ้าใครเจาะจนงัดสิ่วแล้วงอแสดงว่าคุณสุดยอด นะครับอาจารย์ยังไม่เคยเห็นนะลองทำให้งอเลย เร็วสิ่วปากบางโอกาสงอมันก็น้อยแต่ชื่อมันก็คือสิ่วปากบาง นะครับ มีอยู่2ชนิดสิ่วนะก็คือสิ่วเจาะเดือยหรือสิ่วบ้องหรือสิ่วน่องนะใช้สำหรับเจาะเดือยส่วนสิ่วปากบางเนี่ยใช้สำหรับเก็บรายละเอียด นะตกแต่งนะที่มีความลึกประมาณเซนหนึ่ง นะครับ เชิญครับใครจะถามอะไรเชิญ
อาจารย์แล้ว ทิวใช่ไหมคะอาจารย์ทิวอ่ะไอใบมันสามารถที่จะถอดออกมารับได้ไหมคะ
ได้ครับ
เล็กๆถอดได้เหรอคะ
ได้ ได้ฮะได้
อ๋อ เห็นที่ร้านน้ำชัยเขาขายแล้วก็แบบไม่แน่ใจเหมือนก็ดึงไม่ออกอาจารย์
ถอดได้
ถอดได้ใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าสิ่วกบขูดท้องแบน
อ๋อ
หรือเขียดในภาษาสัตว์กลางเขียด
อ๋อเขียดเหรอคะ
มีใครจะถามไหมฮะ เข้าใจนะเรื่องสิ่วกุ้ง กี้
ครับอาจารย์ครับอาจารย์สองรอบแล้วครับอาจารย์
มีทั้งกุ้งทั้งกี้
เดี๋ยวนะ
ผมถามนิดนึงอาจารย์ไอ้
เชิญเยอะๆก็ได้
พวกงานโรงงานอย่างเงี้ยที่เป็นพวกหน้าต่างที่เขาขายกันตามที่บางโพอย่างเงี้ยเขาใช้สิ่วแบบนี้หรือเปล่าอาจารย์
ใช้สิ่วแบบนี้เก็บรายละเอียด